ฮึบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สวนหลังบ้านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Thuay Fu กับคลิป Reaction อีกแล้ว วันนี้ก็จะเป็นเพลงคงคาของคุณเอวาเลียนะครับ ค่าย Algorithm Project นะครับ ก็เรียกว่าไงดีเพลงนี้มันออกมา ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงละ ตีไป สิบสอง ชั่วโมงแล้วกัน ซึ่ง ถ้วยได้ดู Reaction บางคนคร่าวๆละหน้าไทม์ไลน์ซึ่ง พยายามไม่ดูเยอะ เพราะว่ากลัวตัวเองจะโดน spoil แล้วคือแบบ มา ถือได้โอกาสเราได้รีบมา ก่อนที่เราจะโดน spoil เพลงไปมากกว่านี้นะครับ เรามาเริ่มดูกันเถอะ ขอเช็คเสียงนิดนึงนะ เสียงมันดังไปไหม
หากดวงใจนี้ยังต้องคำสาปนั้น
อุ้ยคุณเอวาอึ้น
ฝันที่ควรรำพันก็ยังคงคา
ขนลุกขนลุกภาพ ขนลุกมาก แป๊บนึงเพลงน่าจะดังไป ขอเบาลงนิดนึง ขอเบาลงมาหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันดังไป น่าจะประมาณนี้น่าจะได้ละ
สายนาทีแห่งชีว
สวยิมาก
ตนี้ช่างวิกล ฉันคอยปัดเป่าผู้คน
เฮ้ย
จากพ้นจากทรมานแต่
โอ
ฉัน
้
เองกลับอ้างว้างผ่านมาชั่วกาลดวงใจนี้ยังสถาน อีกนาน
จริงๆผมชอบจังหวะกองกระฉิ่งข้างหลังมากเลยนะ
อีกหนึ่ง
มีเหมือนมีเสียงกลับด้วยปะ
ปรารถนาที่เกินจะไขว่คว้าได้เพียงจงอยู่ใต้ธารา อาบฉลมวิญญาณฉันน้ำบนดิน
โอ้ สวยมาก
ที่อันตร
โอ้ย
พ้นวัฏ
อุ้ยคุณเอวา
สงสารไม่ว่าจะดีจะร้ายเท่าไรหากเป็นฉันที่ยังต้องทนชดใช้บ่วงกรรมตราบจนเมื่อใด
คือ reaction ไม่ถูกเพราะว่า
จากนี้จะขอได้ไหม
มัน
จะทำในสิ่งที่ยัง
มันดีกันคนละแบบครับ
คงคา
อุ้ยขนลุกอะ อุ้ยขนลุก โอ้ย โอ้ย โอ้ยฉากนี้ที่ทุกคนคิดกันนี่ อุ้ยมันดีจริง มันดีจริง มันดีจริงว่าไม่ได้ เฮ้ย อุ้ยท่ารำสวยมาก อุ้ยแล้วขนลุก ขนลุก ขนลุกจริง
มาจะกล่าวบทไปถึงความช้ำในดวงตา โอ้ยโลวิญญาที่ฉันโซภา
โอ้ย
หากต้องใช้มนตราเพื่อล่อลวงสะกด เสียจากในแสงชวาลาหน่วงเจ้าเอาไว้อยู่ในอาคม โอ้ยอยากได้อยากจะเชยชม เก็บไว้ดอมดมจนจะสิ้นกลิ่น
เหมือนอันนี้จำไม่ผิดเขาเชิดกันเองใช่ไหม เฮ้ยผมนับถือมากเลย โอ้ โหขนลุกขนลุกขนลุก โอ้ย โอ้ย เหมือนได้ยินเสียงซอผมชอบชอบจังหวะนั้นมากเลย คือมันแบบ
ดวงใจเอ้ยใจถูกสักยังที่เมื่อโยนทิ้ง
ให้ความรู้สึกกรีดกรีดหัวใจมากอะ
วิงวอนขอแค่ความรัก กลับย้อนมาถูกกัดกินหัวใจ สถิตอยู่ท่ามกลางอันธการ
โอ้ยขนลุก อุ๊ยชอบ ชอบจนแบบขนลุก
ต่อจากนี้บทเพลงของฉันที่ยังขับขานใต้สายสีดา จะยังกังวานประสานกับสายน้ำตาฉันแทบขาดใจอยากวิงวอนให้เสียงคำครวญ
ขออภัยนะคะทุกคนถ้าถ้วย reaction ไม่เยอะเท่าไหร่
เหล่านั้นล่วงลอยออกไป จะขอสักคนได้ไหม ขอเธอฉันทีได้ไหม ปลดปล่อยฉันไปจากคำสาป
สวยมากแล้วใช้คำสวยมากอุ้ยขนลุก โอ้ย โอ้ย อุ๊ย ทุกคน ความรู้สึกถ้วยมันยังติดอยู่ตรงนั้นว่ะ คือจะร้องไห้อ่ะ คือจะร้องไห้จริง อุ๊ยมันแบบมันดีมาก มันสวยมาก มันมีความรู้สึกแบบ เออ มันมีความรู้สึกแบบ ไม่รู้อ่ะ มันอธิบายไม่ถูก มันแบบ คือมันมีเสียงจังหวะหนึ่งที่ คือทุกคน ถ้าถ้าใครเรียนสายดนตรีไทยอ่ะ คือจริงๆเครื่องแต่ละสายมันสามารถ เครื่องเครื่องแต่ละเครื่องมันสามารถบอกแทนอารมณ์ของ เอ่อ จังหวะเพลงนั้นได้ ซึ่งมันเป็นเพลงที่แบบ มันเสียดใจอ่ะ อุ้ย จะร้องไห้อ่ะ ขอโทษนะครับแต่ทุกคนมาคาดหวัง reaction ที่ผมแบบจะกรี๊ดอะไรเงี้ย โอ้ยน้ำตาไหล มันมีจังหวะเนี่ยที่ผมแบบ ไหนวะช่วง เนี่ยช่วงเนี้ยครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือเสียงเครื่องสายอะไรแต่มันเป็นความรู้สึกแบบ มันให้มันให้ความรู้สึกสิ้นหวังได้ด้วยอ่ะมันแบบ ประมาณแบบ คือมันอธิบายไม่ถูกนะแต่ แต่ผมแบบเอ้ยแม่งเป็นจังหวะที่แบบ ผมช็อกไปแล้วอ่ะจังหวะนั้นอ่ะแบบ คือผมอารมณ์แบบจมลงไปกับเพลงเลยฮะ คือช่วงแรกอ่ะมันเป็นเพลงที่มีความรู้สึกแบบมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่มันยังมีความแบบเหมือน เหมือนบอกเล่า อะไรเงี้ยเหมือนแบบคอยโอบอุ้มแบบ เราดวงวิญญาณอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วพอเหมือนช่วงหลังมากลายเป็นว่า เหมือนโดนฉุด something สักอย่างมันฉุดฉุดไว้ใช่ไหม แล้วผมแบบ เชี่ย เออแต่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 ฉากนี้ผมชอบจริงฉากนี้ผมชอบจริง เนี่ย โอ้ยผมชอบท่ารำมากแล้วยิ่งยิ่งผมมารู้ว่าจริงๆท่ารำพวกเนี้ยมันเป็นท่ารำที่ ออกแบบมาจริงๆมันมีความแบบ มันมันดีมันสวยมากอะ เออผมขอโทษผมน้ำตาไหลผมร้องไห้งอแง เอ้ยแบบแล้วแล้วฉากช็อตเนี่ยก็ผมก็เห็นมาเหมือนกันว่าแบบเออ ทุกคนเขาเชิดกันเองใช่ไหมแล้วผมก็แบบ เฮ้ยผมเห็นความตั้งใจของแบบทีมงานทุกคนเลยว่ะ ผมดีใจนะเนี่ยที่แบบ เรียกว่าไงนะ ค่ายนี้ทุกคนแบบตั้งใจทำเพลงออกมากันมากจริงๆแล้วจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบ มันจะมีเพลงไทยที่แบบเป็นไทยเดิม ผสมผสานกับแบบให้ความรู้สึกยุคปัจจุบันได้ด้วยอะ ขออ่านนิดนึงนะคะ โอ้นี่ไงนักแสดงเยอะมากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับงานออกมาดีมากจริงๆเฮ้ยผมชอบมากจริงๆนะ นี่คือแบบมันอธิบายไม่ถูกคือทุกอย่างมันสวยมากจริงๆผมแบบ ผมตกใจตั้งแต่แบบเห็นลูกไฟขึ้นมาแล้วมันแบบ
หากดวงใจนี้ยังต้องคำสาปนั้น
แล้วคือแบบลูกไฟแล้วแบบบวกกับคำร้องของคุณเอวาเนี่ยตามดวงใจแล้วคือแบบมันเป็นการเอื้อนที่แบบสวยมาก แล้วแบบรู้ว่ามีแบบอะไรเล็กๆ เพราะว่าผมก็แอบไปส่องมานิดนึงแล้วแหละเออพยายามหลบสปอยแล้วแต่หลบไม่พ้นครับก็มีอ่านบ้างเผื่อทำความเข้าใจเพื่ออินเพิ่ม กลายเป็นว่าผมรู้สึกแบบ เออ รู้สึกอินจริงว่าไม่ได้ค่ะ แบบมันสวยมากมันดีมาก แล้วก็ให้ความรู้สึกคิดถึงตอนที่แบบ เคยไปเล่นดนตรีเลยอะ <laughs> เคยแบบไปเล่นดนตรีไทยให้กับแบบโรงเรียนอะไรเงี้ย <laughs> มันแค่อย่างว่าแหละ จริงก็ขอบคุณทุกคนนะคะผมเวิร์นเวอร์เยอะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะคะสำหรับ เพลงนี้เพลงคงคา ปล่อยมาตอน ปล่อยมาตอนมันลอยกระทงด้วยพอดีใช่ไหม วันนี้วันลอยกระทงนะครับวันนี้ผมอัดอยู่ ก็ยังไงก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วย ถึงแม้ว่าถ้วยอาจจะไม่ได้กรี๊ดไม่ได้อะไรมากอะไรเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะครับแต่คิดว่า reaction นี้ก็น่าจะ น่าจะผิดคาดจากทุกคนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่าส่งสงกรานต์อะไรแล้ว เอ่อลอยกระทงนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับใครออกไปลอยกระทงข้างนอกก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวๆร้อนๆหนาวๆใช่ไหมยังไงก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีมีแต่ความสุขนะครับ อืม โอ้ยน้ำตาจะไหลไม่รู้ผมปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย